สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเมนูแนะนำเมนูง่ายๆนะจ้า เมนูง่ายๆนั่นก็คือต้มยำปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ ใส่วุ้นเส้นจ้าง่ายๆจ้า ไปเบิ่งกันจ้า
พี่น้องจ้าอย่าเว้าเด้อจ้าว่าโอ๊ยส่ำนี้ก็มาเว้ามาเบิ่งเนาะ มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะบ่แม่นจ้า อยากจะให้รู้จักถึงประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของ การทำต้มยำเนาะมีหยังก็คือเขามีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีบักพริก บักเลนใส่นั่นคือสมุนไพรใกล้บ้านสมุนไพรใกล้ตัวซึ่งกินแล้วก็จะมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอยู่นำกันนะคะบำรุงร่างกายเด้อบ่ว่าสิเป็นบักกูดบ่ว่าสิเป็น อ่าตะไคร้ข่านะจ๊ะ มันจะบำรุงร่างกายทำให้การฉุบฉิบของร่างกายดีขึ้นค่ะนะจ๊ะใส่เครื่องปรุงแล้วก็นี่นะจ๊ะ แนวใส่แก้มเพื่อที่สิง่ายในการกินนะคะเพราะว่าอั่นดิฉันไปสวนสุขภาพมาเพิ่นต้มตั้งแต่อั่นเครื่องเครื่องปรุงอะให้กิน ให้ซดน้ำกินซื่อๆนี่คือว่าต้มยำเพิ่นว่านี่ยังให้วุ้นเส้นใส่นำอยู่ไดใส่ปลาซาดีนใส่นำอยู่ไดพู้นน่ะพู้นน่ะปลาทะเลพู้นเดะค่ะ ปลาทะเลนู่นนะจ๊ะไม่ใช่ธรรมดาจ้า
ต้มยำปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศใส่ วุ้นเส้นจ้า
เนี่ยเสร็จแล้ว นี่ยังมีผักสีเขียวใส่ใส่ผักชะยาเท่านั้นจ้ะ ผักชะยาก็เป็นผักที่มีประโยชน์นะแทนผงชูรสมีรสหวานแทนผงชูรสได้ สิ่งใดที่มันบ่จำเป็นเราก็บ่ต้องใส่ สิ่งใดที่มันมีประโยชน์เราก็เอาใส่นะจ๊ะเพื่อสุขภาพของเราเองเป็นจั่งใดคะ น่ากินบ่แล้วแล้วเด้อจ้าเด้อมากินนำกันพู้นน่ะตำบักหุ่งก็แซ่บๆกินแกล้มกันเข้าไปจ้ามาเด้อมาเด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะเมนูเพื่อสุขภาพ